สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้อ้อมพาพี่น้องมากินตำซั่วหมูยอค่ะผักแกมอ้อมกะมีสลัดคอสเนาะค่ะ แตงกวาถั่วพูจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็มีแคบหมูพร้อมจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องสปปลาวพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนค่ะ มากินตำซั่วหมูยอนำอ้อมค่ะ มื้อนี้สิได้นั่งไหอ่างกันบ่เนาะจ้าอ้อมตำเผ็ดเผ็ดจ้า ใส่พริกตั้งกำมือหนึ่งค่ะ เผ็ดคักจ้า ถ้ากินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มันเป็นบ่ส่วงไหมคะก็เลยอยากกินเผ็ดๆ ปกติแล้วอ้อมก็บ่กินเผ็ดปานนี้ดอกค่ะ เป็นปวดหัวเป็นวินๆค่ะ ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้า สงกรานต์นี่กลับบ้านเนาะค่ะ ก็สิบ่ได้เฮ็ดคลิปเป็นอาทิตย์พู้นล่ะค่ะ ด้วยเรื่องแบบสถานที่เนาะค่ะ กลับบ้านสถานที่บ่อำนวย เน็ตก็บ่มีค่ะ กลับบ้านนี่ ติดต่อสื่อสารไผก็ยากค่ะ สมัครเน็ตแรงปานใดก็ใช้บ่ได้จ้าบ้านอ้อม ช่วงอ้อมกลับบ้านอ้อมก็สิบ่ได้ไปเยี่ยมพี่น้องเนาะค่ะ ปีกายนี่อ้อมกลับบ้าน กลับยโส กลับยโสแล้วแล้ว ขึ้นมากรุงเทพได้มื้อนึง กลับไปขอนแก่นอีก อ้อมบ่ได้เฮ็ดคลิปอยู่เดือนหนึ่งจ้ะปีกายเนี่ย อยู่กรุงเทพอ้อมก็ใช้ Wi-Fi เนาะค่ะ ทุกครั้งที่อ้อมกลับบ้านนี่ อ้อมต้องย่างลงทงเลยจ้ะพี่น้องค่อยสิมีสัญญาณ เน็ตฟรีก็มีให้ใช้อยู่จ้ะเน็ตศาลากลางบ้าน แต่ว่าคนใช้หลายเนาะจ้ะ เน็ตก็เลยบ่แรง เหงื่อแตกพักๆแล้วจ้ะ เผ็ด หมูยอก็ซื้อมาแต่เซเว่นแล้วจ้ะ เผ็ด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  เตียงดับ กลับมาแต่บ้านพุ่นละจ้ะพี่น้องจ๋าอ้อมค่อยสิเฮ็ดคลิป ส่วงคักจ้ะพี่น้องจ้า เผ็ดแฮง <laughs> น้ำตาแตกเลย ตำขาเจ้าของค่ะจ้ะพี่น้องจ้า น้ำตาแตกแล้ว เผ็ด พอแล้วพี่น้องจ้ามาไป เผ็ดอ่ะ <coughs> สมัครพริกแล้ว พอแล้วจ้ะ เผ็ดนะฮะกินต่อบ่ไหวแล้ว หานมกินด่วนเลยจ้ะ แซ่บท้อง พอแล้วเผ็ด ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้องจ้ะอ้อมกินบ่เบิดอ้อมเผ็ดจ้ะ น้ำตาไหลเลย จ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ออมน้ำในเด้อค่ะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของออมเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่สละเวลาเข้ามารับชมค่ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยจ้าพี่น้องจ้า ไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ